เตะซ้ายมา ปัง เอาไหมปัง สี่ ห้าโอเคพักดื่มน้ำก่อน
โอ๊ยเป็นไงเฮ้ยอะไรเนี่ยมาต่อยมวยหรือมานอนฮะ
ลุกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
สวัสดีนะคะทุกคนก็ จากคลิปที่แล้วค่ะ
ที่พาน้องเกรซน้องกายไปตะลอนหาที่เรียนพิเศษนะคะ
นะคะ แล้วก็สุดท้ายเราสมัครอะไรไปคะ
มวยไทยค่ะป๊าป๊า
มวยไทยอะฮะโอ้โหดูกายโอ้โห แล้วก็มาวันนี้เป็นวันที่เราจะ ทดลองเรียนเป็นครั้งแรกแล้วนะคะก็มากันที่เสนาเฟสที่เดิมเนี่ยนะฮะ
ทดลองเรียน ทดลอง ถูกต้อง
ทุกวันพุธเนี่ย เราก็จัดว่าเราจะมาเรียนนะคะ เอากายไปไหนฮะกาย เอากายหายอะเอากายทำไมเปลี่ยนตัวสีเขียวฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปตามไปดูว่าเด็กๆสองคนเรียนมวยไทยจะเป็นยังไงนะ
จะรอดไหมนะคะ
จะรอดไหม
<laughs> ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะต้อง
ไม่ได้อยากทำแต่ละ
<laughs> มั่วเดี๋ยวเราพาไปเข้าห้องน้ำก่อนน้องเกรซหนูจะต่อยมวยชุดนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน
เปลี่ยน
เราพกชุดมาแล้วนะคะ
แม่แอนจะต่อยไหมครับวันนี้
ไม่ต่อยค่ะ แม่แอนต่อยนี่ลูกล่วงแน่นอนเลย
ตอนนี้นะฮะเด็กๆทั้งสองคนก็เปลี่ยนชุดแล้วฮะนี่ชุดอย่างนี้เหรอคะ นี่มันชุดเตะบอล ฮะ
หนูก็แค่เสื้อยืด
กับชุดพละไม่เข้ากันเลย
น้องเกรซชุดอย่างนี้เรียนมวยอ่ะมันทำไมไม่มีกางเกงมวยไทยอ่ะหมาฮะ
เอาครั้งนี้ทดลองเรียนให้รอดก่อนถ้าไปต่อได้เดี๋ยวครั้งต่อไปจัดเต็มค่ะ
อ๋อทดลองก่อน เดี๋ยวจัดเต็ม ระวังมือเหม็นนะฮะจะบอกให้ใส่นวมเนี่ย
เหม็นแล้วค่ะเหงื่อใครต่อใคร
ฮะ <laughs> อี เนี่ยฮะก็ชั้น3นะฮะโรงเรียนชื่อช้างอ่ะใช่ไหม
ช้างแอคชั่น
ช้างแอคชั่นเหรอฮะอ่ะไป ได้เวลาพอดีนะอ่ะไป โอ้นี่โอ้มีคนเรียนเต็มเลยฮะ ดูสิ โอ้ เรียนเพื่อลดน้ำหนักกันก็มีนะ ฮะนี่โรงเรียนมวยไทยช้างแอคชั่นนะฮะ โอ้ ไม่ถึงมือครับเนี่ย ถุงมือ
เท้าพี่
<laughs> เอาละครับนี่ ตอนแรกนะฮะ ต้องทำอะไรอันนี้เราจะทำอะไรกันเหรอฮะ
พันมือครับผม
พันมือ นี่ว่าไว้พันปากกาย ฮะ
กันเพื่อการเจ็บแสดงว่าเย็นนี้หนู
ป้องกัน
จะ เจ็บ เพื่อการเจ็บขึ้น
save ไม่ให้เวลาเราต่อย
ให้ต่อย ใคร
เดี๋ยวเรียนที่นี่เสร็จอ่ะขึ้นชก 10 Fight 10 เลย นะได้ไหม
คราวนี้10ไม่มีจบ
พร้อมเจ็บตัวแล้วใช่ไหมอ่ะร้องไห้ล่วงหน้าไว้ก่อนเลยฮะ ร้องไห้ล่วงหน้าไว้ก่อนเลย ไหนไหนลองต่อยให้ดูหน่อยได้ไหมฮะลองต่อยให้ดูหน่อยนะฮะโอ้นี่ต่อยเหรอะคะนี่มันแมวเก่าวะคะฮะไหนกายต่อยให้ดูดิ โอ้โหนี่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 
โหใส่นวมก็ไม่รู้สึกอะไรแล้ว
อ่า
คือต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่สามารถเรียนรวมในคลาสเดียวกันได้อะไรอย่างเงี้ยเขามีแบบเทรนเนอร์คุมหลายคนเหมือนกัน
น้องเกส น้อง กาย
หลายคนเรียนด้วย
ไว้ ตามคู่เลย ตามเลยครับ เป็นวงนะเปลี่ยนไปข้างหน้า10 รอบ 6 7 8 9 10หมุนกลับนะครับข้างหลัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 วิ อย่าแซงอย่าแซง รอบนะครับได้ ไหว้ก่อนครับโอเค มาครับยืนจดมวยถนัดข้างไหนครับ มือขวาหรือมือซ้าย มือขวาเท้าซ้ายไปข้างหน้า มือขวาเท้าขวาอยู่ข้างหลังโอเคครับจับเท้ามานิดนึง มาเท้าอยู่ประมาณหัวไหล่นะครับมืออยู่ระหว่างคิ้วยกขึ้นปึ๊บ แขนแคบมาอยู่ลักษณะนี้นะครับ โอเค ยืนจดมวยครับเท้าทำเป็นคู่เลย1 2ย่างไปข้างหน้าครับมือไปข้างหน้า1ใช้เท้าซ้ายนำ2 3มาขวาถอยปึ๊บ1ปึ๊บ2มา3มายืนยกเท้าเอาไป มาซ้าย1ซ้าย2ขวา1ขวา2เดินหน้า1ถอยหลัง ปึ๊บซ้าย ปึ๊บขวาปึ๊บซ้ายปึ๊บถอยปึ๊บถอยปึ๊บฝึกสตินิดนึง มีสมาธิด้วยครับนี่จบมวยเหมือนเดิม1 2 3มาซ้ายซ้ายเอ้ยขวา ปึ๊บ เดินหน้าปึ๊บถอยปึ๊บมาปึ๊บ ปึ๊บ ซ้ายหน้าครับพร้อม4 5 ห้าบิดสะโพกหกบิดเจ็ดเวียงมาเวียงมาเวียงปึ้งมือข้างนี้ยังตั้งอยู่ปึ้งนะเป็นอย่างนี้เยี่ยมสุดยอดมาต่อไปเอามารวมกันลองเอามารวมกันนะครับเดี๋ยวครูจะทำให้ดูรอบนึง ทำพร้อมกันก็ได้นะครับ1 2 3ซ้าย ขวา up up ขึ้น up ขึ้นฮุกเวียง1 2 3ไป1ปึ๊บ2บิดไป3 4 5บิดมา6มา8มา9และ10ต่อไปข้างซ้ายก้าวขาขวามาข้างหน้า ต่อไปแทงเข่าซ้ายนะครับ6ฮึบ7ฮึบ8ฮึบ9ฮึบ10เดียว
เหนื่อยแล้วนี่แค่วอร์มอยู่แล้วเนี่ย
วอร์มอยู่เลยยังเรียน basic อยู่เลยยังไม่ได้ต่อยเลย
เหนื่อยยังไปปีนได้อยู่เลย
หันหน้ามองคู่ต่อสู้ อันนี้ปุ๊บลองเตะมา1 2 3 1เยี่ยมไปมาปุ๊บ2เยี่ยมเตะมา3มาเตะมา
อันนี้จริงจังมากกาย
4 มาเตะมาทิ้งไปเลย3มาขึ้น 4 5
มือขวาทิ้งเลย
มือขวาทิ้งมือขวาทิ้ง
มือขวาทิ้งไปเป็น body swing ให้แทงขึ้น4มา5มา6มา7มา8มา9มา10โอ้
โอ้ย
ย
เตะหน้าครูเลยนอนไปแล้ว
ขึ้นไปบนเวทีก็ได้
อ่ะไป
ขึ้น stage ลองเตะ ข้างขวานะ6 7 8 9 10ต่อไปข้างซ้าย1เยี่ยม2 3 4 5มือซ้าย
ปัง เอาไหม
มือขวา
ปัง นั่นแหละทีนี้เตะเป้า
ให้โดนนะ
เตะอย่างเมื่อกี้นะ
โอเคขึ้น9 1เยี่ยม2 3 4 5 6 7 8 9 10มาเท้าด้วย ขวามาขึ้น ขึ้น2 3 4 5เฮ้ย6 7 8 9ปังมาเตะให้โดน มายืนกลับไปยืนเหมือนเดิมเตะขึ้นปัง ยืนเตะซ้ายมา เฮ้ยขวามา
โอ้
โอ้ย
<laughs>
มา
การด้วยการมวยเตะไง
6 เฮ้ย7 หมดแล้ว8 9 10
ขออีกทีนึง บิดส้นเท้าบิดส้นเท้า
แทงเข่าแทงเข่าเอา1
บิดไปทางซ้าย
2
โอ้มันมากเลยเอา
น้ำเยอะเหรอ เอามา5ที่1ให้โดน2 3 4และ5มาเข่าซ้ายมา1 2 3 4 5ขวาอีก5เร็ว1 2 3 4
แข็งแรงแน่นอน
5 เร็วเร็วเร็วแรง1 2 3 4 5โอเคพักดื่มน้ำก่อนพักดื่มน้ำก่อนพักดื่มน้ำก่อน
โอ้ โอ้เป็นไง เหนื่อยไหม เป็นไงเป็นไงบอกหน่อยความรู้สึก
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเหรอ
พักดื่มน้ำก่อนนะพักดื่มน้ำก่อน
<laughs> ไหวไหม ฮะ สู้ได้ไหมเนี่ยฮะจะไหวไหมเนี่ย โอ้ ไปกินน้ำดิลูกไป
หมดแรงแล้ว
เฮ้ย อะไรเนี่ยมาต่อยมวยหรือมานอนฮะ นอนไม่พอเมื่อคืน
โอ้ย ลุกครับ
อ่ะลูก
Ready welcome gentlemen
โอ้โห
แพ็คก่อนแพ็คหนึ่งแพ็คหงายหงาย
ตบลงร่างกาย
ตีมือตีมือ
หงายขึ้น ข้างบนซ้าย ต่อยขวามายืนสี่มัดป่ะสี่มัดซ้ายก่อนเริ่มซ้ายให้ดู ช้าๆหนึ่งแล้ว
เห็นอย่างเงี้ยเหนื่อยนะ
ต่อย
เหนื่อยเราเคยชกมาแล้ว
เหนื่อยเคยต่อย
นี่เขานับเวลายกจริงด้วยนะยกหนึ่ง3 นาที
สี่มัดป่ะหนึ่งสองสาม
อ๋ออ๋อเนี่ยเวลาเดินอยู่นะ
เกรซหัวเริ่มเปียก
เอาแล้วเว้ย
ตั้งการไว้
ดูที่จะไหวไหม
มาแยบโอ้ย
นี่เพิ่งผ่านไป1 นาที
ต่อย ตั้งการไว้การไว้ ต่อยตรง ตู้นะ
เอาน็อกแล้วเอาอะไรเอา
เป็นคนต่อยมวยเอง
มาแยบมา ต่อย สี่มัดมา สี่มัดมาหนึ่งสองสามสี่มา
กายมันมากกายมันมาก
การนี่ขวามา
เจสมันเริ่มหมดแรงอะ
โอ้โหต่อยมาต่อยก่อน
เย็นนี้กินข้าว
วันนี้ให้เลือกเลย
เยอะแน่
ตามใจเลยว่าอยากกิน
โอ้ยหลง ต่อยมา แรง ที่ เฮ้ย
น้องกายมีแบบว่าใส่โล่ด้วยค่ะ
โอ้ย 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 เฮ้ยหมดแรงเด็กต่อยไม่โดนนี่ โอ้ย
อัพไหน ฮุกมา
กายเล่นมวยปั้มเหรอ
ขอน้ำหน่อย
ขอน้ำหน่อยป๊าป๊าเอาน้ำมา
ขอแป๊บ
<laughs>
แตกคอ
เจ็ด 20
8 9
ทำไมมันช้าลง
10 20 10 10 ทีเดียวไป
<laughs>
โอ้ยระวังหนึ่ง สอง
วันนี้กินข้าวเยอะแน่นอน
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการ warm down นะคะ
ขออีกรอบนะขออีกรอบนึง
มา ล้างมือล้างมือ เป็นไงมั่ง
สนุก
สนุกเล่นอีกไหม
เหนื่อย เรียนอีก
เล่นอีกชอบใช่ไหม
สนุกดีค่ะ
สนุกดีแต่ใช้พลังงานเยอะมากหมอม้า นั่งดูหมอม้ายังเหนื่อยแทนเลย กายยังไม่เลิกอ่ะเนี่ยดูสิ <laughs> เรียนมวยเสร็จนะคะ ข้าวชามใหญ่คนละชาม
โอ้โห
ตัดมาที่น้องเกรซก็ด้วยเช่นกัน
นะ <laughs> ดีดีกินกันเยอะ
เดี๋ยวเรามาลองดูนะว่าเกลี้ยงชามจริงหรือเปล่า
ๆอ่ะใครก็จะมา ใครสนใจมาเรียนแบบนี้ก็ลองมาดูได้ที่อะไรนะช้างแอคชั่น
ช้างแอคชั่นที่เสนาเฟสนะ
โอเคเผื่อจะมาเจอกันนะฮะ
โอเค <laughs> บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
เกรซ
บ๊ายบาย อ้าวหมดหมดครับเกลี้ยงไม่เหลือสักเม็ด <laughs> นี่ยังกินซุปอยู่อีก
ซุปมาม่าไข่ตุ๋นมาม่า
โอ้ ก็มันดีจริงนะเรียนมวยเนี่ย <laughs> กิน
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย